สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 10 กันนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เหมียวเอ๋อก็ใส่ชุดสีดำเข้ามาช่วยเผยหลาง เผยหลางสังเกตลีลาในการใช้ทวน จึงจำได้ว่าเป็นเหมียวเอ๋อ เผยหลางก็แอบใช้วรยุทธ์เล่นงานโจรทีละคน เหมียวเอ๋อเองก็เข้าใจว่าเป็นฝีมือของนาง จัดการพวกโจรเสร็จ เหมียวเอ๋อก็พาเผยหลางมาที่จวนของเขา ในห้องหนังสือของเผยหลาง ก็ยังเก็บภาพที่เขาเคยวาดไว้ให้เหมียวเอ๋อ เหมียวเอ๋อจึงถามเขาว่าทำไมยังเก็บภาพไว้อีก เดี๋ยวองค์หญิงเกามาเห็นเข้าจะไม่เหมาะ ขณะที่เผยหลางกำลังถอดเสื้อเขาอยู่ เหมียวเอ๋อก็ตกใจจึงถามเขาว่าเขาจะทำอะไร เผยหลางจึงบอกว่าเขาอยากให้เหมียวเอ๋อมาทาแผลให้เขา ขณะที่เหมียวเอ๋อทาแผลให้เขาอยู่ เหมียวเอ๋อจึงถามกับเผยหลางว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เผยหลางจึงบอกว่ามีเรื่องวุ่นวายในวังนิดหน่อย เหมียวเอ๋อจึงบอกกับเขาว่าเขาเป็นบัณฑิตไปบ้านสกุลซ่งควรมีองครักษ์ติดตัวไปบ้าง เผยหลางจึงถามเหมียวเอ๋อว่ารู้ได้ยังไงว่าซ่งอู่คิดลอบทำร้ายเขา เหมียวเอ๋อจึงบอกว่านางลอบเข้าไปทำหนังสือหย่าจึงได้ยินโดยบังเอิญจานเย่วกำลังจะเข้ามาในห้องหนังสือก็แอบได้ยินเสียงเผยหลางคุยกับผู้หญิงอยู่ เขาจึงไม่เข้าไปข้างใน เผยหลางกำลังปลอมลายมือของซ่งสามในการทำหนังสือหย่า เผยหลางจึงถามเหมียวเอ๋อว่าถ้าหากว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเขา เราจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เหมียวเอ๋อจึงบอกว่าให้มันเป็นเรื่องของในอนาคต ตอนนี้แค่อยากเป็นแค่เพื่อนกันก่อน พอรุ่งเช้าซ่งสามก็มาที่ว่าการอำเภอมาฟ้องเฉินเหมี่ยวปลอมลายมือเขาทำหนังสือหย่าโดยให้เผยหลางตรวจสอบซ่งสามจึงเข้ามากระซิบว่าเมื่อคืนเขาทั้งสองคนยังเป็นพันธมิตรกันอยู่เลยนะเผยหลางจะบอกกับเขาว่าคดีนี้ประชาชนให้ความสนใจมากเขาต้องตรวจสอบให้ละเอียดเผยหลางจึงบอกให้คนของเขาเอาเอกสารที่มีลายมือชื่อของซ่งสามเปรียบเทียบกับหนังสือหย่าก็พบว่าตัวอักษรเหมือนกันแล้วซ่งสามจึงถามเผยหลางว่าเขาเป็นคนทำใช่ไหมเผยหลางจะบอกเขาว่าลายมือของซ่งสามมีเอกลักษณ์เฉพาะคงไม่มีใครมาลอกเลียนแบบได้ง่ายซ่งสามโมโหเผยหลางมากจึงเดินหนีออกไปกลับมาที่เมียวเอ๋อเมียวเอ๋อก็ให้แม่สื่อหาคู่ให้นางแต่งงานเป็นครั้งที่สามแต่เผยหลางกับซ่งสามก็ไปแสดงตัวต่อหน้าคนที่มาดูตัวเหมียวเอ๋อจนเขากระเจิงกันไปหมดแล้วแม่เล็กก็มาหาแม่สื่อหลิวว่าแม่สื่อหลิวไปหาคนหน้าตาขี้เหร่ไปให้เหมียวเอ๋อได้ยังไงแม่สื่อหลิวก็หลบหน้าแม่เล็กทิ้งให้เพื่อนของนางรับหน้าแทนเหล่าบรรดาแม่สื่อจึงบอกว่าเหมียวเอ๋อแต่งงานมา2ครั้งหย่า2ครั้งไม่มีใครกล้าเลยสักคนแม่เล็กจึงสั่งเพิ่มเงินบอกให้หาคนมาดูตัวให้ได้ในขณะที่เหมียวเอ๋อก็ดูงิ้วอย่างสบายใจสาวใช้จึงบอกว่าที่บ้านเขาวุ่นวายกันหมดคุณหนูกลับมานั่งดูงิ้วอย่างสบายใจเหมียวเอ๋อจึงบอกว่าถึงไปดูตัวยังไงเผยหลางกับซ่งสามก็ตามไปอาละวาดอยู่ดีพอรุ่งเช้าซ่งสามก็มาหาเหมียวเอ๋อที่บ้านเหมียวเอ๋อก็บอกว่า นางสั่งยามไม่ให้ซ่งสามเข้ามาในบ้านแล้ว แต่ทำไมเขายังเข้ามาได้ เหมียวเอ๋อก็ดูสภาพซ่งสามก็รู้ว่าเขาปีนกำแพงเข้ามา และสาวใช้ก็เข้ามาบอกว่าเผยหลางมาหานาง เหมียวเอ๋อจึงรีบออกไปพบซ่งสามจึงถามเหมียวเอ๋อว่าทำไมทีเขาจึงสั่งห้ามไม่ให้เข้า แต่ทำไมพอเป็นเผยหลางจึงเข้ามาได้ เหมียวเอ๋อจึงบอกว่าเผยหลางเป็นขุนนาง ส่วนนางเป็นประชาชน แล้วก็เดินออกไปหาเผยหลาง พอเหมียวเอ๋อมาเจอเผยหลาง นางก็ออกเขินๆ เผยหลางจึงบอกว่าไทเฮาจะมาพบญาติที่หลิงโจว ไทเฮาจะเชิญตระกูลซ่งกับตระกูลเฉินเข้าไปพบ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ร้านข้าวของตระกูลเฉินโดนตรวจสอบ พ่อของเหมียวเอ๋อจะได้ใช้โอกาสนี้ เหมียวเอ๋อจึงบอกว่านางไม่รู้เลยว่าที่บ้านมีปัญหาอะไร เห็นแต่ว่าพ่อของนางขนเงินไปเป็นจำนวนมาก พอเหมียวเอ๋อเริ่มเครียด นางก็เอามือกุมท้องตัวเอง เผยหลางจึงบอกว่าไม่ว่าบ้านของนางจะเกิดปัญหาอะไร เขาก็จะช่วยนางอยู่แล้ว แล้วซ่งสามก็เดินเข้ามาจูงมือเหมียวเอ๋อ เผยหลางก็ไม่ยอม จับมือเหมียวเอ๋อเหมือนกัน เหมียวเอ๋อจึงสะบัดมือออกทั้งสองคน แล้วเหมียวเอ๋อก็ขอตัวไปกินข้าว ทั้งเผยหลางกับซ่งสามก็ตามเหมียวเอ๋อไปด้วย พอถึงโต๊ะอาหารซ่งสามก็เตรียมเมนูที่เป็นดักแด้มาให้เหมียวเอ๋อ เหมียวเอ๋อก็ทำท่าผืดผอม เผยหลางจึงถามนางว่าอยากกินอะไร เดี๋ยวเขาจะไปทำให้ เหมียวเอ๋อจึงบอกว่านางอยากกินผัดกะหล่ำใส่น้ำส้มสายชู เผยหลางจึงเข้าครัวไปทำให้ซ่งสามจึงถามเหมียวเอ๋อว่าเผยหลางเป็นคนบอกกับเขาว่าเหมียวเอ๋อชอบสีม่วง เขาก็เลยใส่ชุดสีม่วงมา และยังบอกอีกว่าเหมียวเอ๋อชอบกินดักแด้ เหมียวเอ๋อก็ไม่เชื่อว่าเผยหลางจะทำ เหมียวเอ๋อก็เข้าไปหาเผยหลางในครัว เผยหลางจึงป้อนผัดกะหล่ำให้เหมียวเอ๋อ เหมียวเอ๋อก็ซับหน้าให้เผยหลาง แถมยังแก้ตัวอีกว่ากลัวว่าเหงื่อจะหล่นใส่อาหารเดี๋ยวจะเค็ม ขณะที่เผยหลางกำลังจะหอมแก้มเหมียวเอ๋ออยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงสาวใช้เรียกเหมียวเอ๋ออยู่ด้านนอก เหมียวเอ๋อจึงรีบวิ่งออกไป พอรุ่งเช้า แม่เล็กจึงพาเหมียวเอ๋อมาไหว้พระ ขณะนั้นก็มีคนมาชนเหมียวเอ๋อเกือบตกน้ำ ดีที่จานเย่วมาช่วยไว้ทัน เหมียวเอ๋อจึงบอกกับแม่เล็กว่าจานเย่วนี่แหละเหมาะกับนางที่สุด รู้เรื่องวรยุทธ์ด้วย แล้วเหมียวเอ๋อก็สั่งให้สาวใช้ไปตามจานเย่วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แถมเหมียวเอ๋อยังบอกว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้อีก4เท่า ตอนแรกเขาก็ทำท่าดีใจ แต่เขาก็บอกกับเหมียวเอ๋อว่ายังไม่ถึง5ปี แล้ววันต่อมาเหมียวเอ๋อก็มาเดินเล่นที่ทะเลสาบ สาวใช้จึงบอกกับเหมียวเอ๋อว่ากลัวเหมียวเอ๋อจะตกลงไปอีก แต่วันนี้มีราวกั้นบันไดเพิ่มขึ้น ลุงที่ขายของบริเวณนั้นก็บอกว่าวันนั้นมีหญิงท้องเกือบตกน้ำ ใต้เท้าเผยจึงใช้เงินส่วนตัวมาทำราวกั้น แล้วลุงที่ขายของก็มอบว่าวให้กับลูกเหมียวเอ๋อ พอเหมียวเอ๋อหันไปก็พบเผยหลางยืนอยู่ วันต่อมาขณะที่เหมียวเอ๋อรอคำตอบจากจานเย่วอยู่ เผยหลางก็มาหาเหมียวเอ๋อ แล้วถามว่า รอจานเย่วอยู่หรอ จะจ้างเขามาเป็นองครักษ์หรือว่าอย่างอื่น เหมียวเอ๋อจึงบอกว่าไม่ได้จ้างมาเป็นองครักษ์ เผยหลางจะบอกกับเหมียวเอ๋อว่า เขากับจานเย่วรู้จักกันมานาน เรื่องนี้ถ้าจะยาก แต่ว่าก็ไม่ใช่จะไม่มีทาง แค่เหมียวเอ๋อให้เขามาหาทุกวัน เขาอาจจะพูดกับจานเย่วให้ได้ ที่ทะเลสาบ เหมียวเอ๋อก็แอบเผยหลางมาตกปลาแต่เช้า บริเวณนั้นเหมียวเอ๋อเป็นผู้หญิงคนเดียวที่นั่งตกปลาอยู่ ปลาก็กินเบ็ดของเหมียวเอ๋อ พอเหมียวเอ๋อตกได้ก็ให้อาหารปลาแล้วปล่อยปลาลงน้ำตามเดิม ชายชราที่นั่งตกปลาอยู่ข้างๆก็บอกกับเหมียวเอ๋อว่าเหมียวเอ๋อมีทักษะเป็นเลิศในเรื่องตกปลา ขณะที่ฮ่องเต้ยืนดูอยู่แต่แรก แต่ก็ไม่แสดงตัว ฮ่องเต้จึงพูดกับเหมียวเอ๋อว่า แม่นางเจ้ามาตกปลาหรือมาให้อาหารปลากันแน่ เหมียวเอ๋อจึงบอกว่าท่านพูดแบบนี้หรือว่าท่านจะมาประลองตกปลากับข้าไหม และฮ่องเต้ก็รับปาก แต่ในขณะที่ไทเฮามาประทับที่ทะเลสาบด้วย พ่อของเหมียวเอ๋อกับซ่งสามจึงมาเข้าเฝ้าไทเฮา ไทเฮาก็ชมซ่งสามว่าจัดการต้อนรับได้ดีมาก ซ่งสามจึงบอกว่าเป็นเพราะตระกูลเฉินออกเงินช่วยเหลือ ไทเฮาจึงอยากให้พ่อของเหมียวเอ๋อไปดูบ้านเก่าของไทเฮาด้วย มาที่เหมียวเอ๋อกับฮ่องเต้ ฮ่องเต้บอกกับเหมียวเอ๋อว่าถ้าเขาชนะเหมียวเอ๋อจะต้องตอบคำถามเขาหนึ่งข้อ เหมียวเอ๋อจึงถามกลับว่าแล้วถ้านางชนะล่ะ ฮ่องเต้จึงบอกว่าข้าจะไม่ซักถามเจ้าอีก ก่อนที่การประลองจะเริ่มขึ้น ฮ่องเต้จึงพูดทิ้งท้ายว่าข้าเคยจะสู่ขอเจ้าด้วยนะ พอฮ่องเต้เดินไป เหมียวเอ๋อจะบอกกับสาวใช้ว่า ดีละที่ไม่มาสู่ขอข้า แล้วการประลองก็เสร็จสิ้นลง ฮ่องเต้เป็นฝ่ายชนะ ฮ่องเต้จึงถามเหมียวเอ๋อว่า เด็กในท้องของเจ้าคือลูกของใคร EP ที่ 10 จบแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อที่ EP 11 เลยค่ะ